สวัสดีค่ะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลินินงานปักนะคะ ทรงนี้เป็นทรงคอปาดเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะ เนื้อลินินเนื้อนี้เป็นเนื้อใส่สบายนะคะ มี texture ในตัวนะคะ งานปักฉลุ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีฟ้านะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะปักด้วยด้ายสีชมพูอะค่ะ คุณลูกค้า ปักฉลุเซาะขึ้นมาใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ทรงแขนยกเล็กน้อยนะคะ แขนสามส่วนนะคะ แขนสามส่วน ทรงแขนกว้างนะคะ ที่ แขนด้านข้างเราก็จะมีการปักฉลุขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ เพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ ช่วงเอวก็ 36 นะคะ ทรงนี้ไม่แคบนะคะ สะโพกอยู่ที่ 40 นะคะ มีซับในเป็นผ้า cotton เย็บติดนะคะ ผ้า cotton สายเดี่ยวเย็บติดนะคะ ความยาวอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างนะคะ รุ่นนี้ทำมา 5 ไซส์นะคะ คุณลูกค้า สีที่เพนนีใส่นี่สีฟ้าหรือ สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้า ฟ้าน้ำเงินนะคะ 36 38 40 42 และ 44 นะคะ 69300 นะคะ สีครีมเราจะมี 2 ไซส์นะคะ ไซส์ 36 กับไซส์ 40 นะคะ ต้องขออภัย ขนาดไซส์อื่นๆด้วยนะคะ นี่นะคะ งานปักนะคะ เนื้อเนี่ยไม่เป็นขุยแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า เนื้อไม่เป็นขุยนะคะ ผ้าใส่สบายค่ะ ผ้าซับในเป็น cotton อย่างดีนะคะ เป็นสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ งานปักฉลุนี่ สีครีมก็จะปักด้ายม่วงอะค่ะ คุณลูกค้า ปักด้ายม่วงนะคะ เป็นมีโชว์ไซส์ S นะคะ รหัส 69300 นะคะ 69300 นะคะด้านข้างนะคะ สีสุภาพค่ะ ใส่ได้ เรื่อยๆเลยนะคะ ใส่งานกฐินงานทำบุญงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้หมดเลยค่ะ ใส่ออกงานได้ค่ะ ใส่ในวันชิลๆได้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รหัส 69300 นะคะ สีฟ้าเรามีทั้งหมด 5 ไซส์นะคะ 36 38 40 42 44 ค่ะ ส่วนสีฟ้าส่วนสีครีมนะคะ มีไซส์ 36 และไซส์ 40 ค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพี่นีใส่สีครีมค่ะ คุณลูกค้า สีครีมมีไซส์ 36 และไซส์ 40 นะคะ สีครีมปักด้ายม่วงอะค่ะ คุณลูกค้า สีครีมปักด้ายม่วงนะคะ สีพื้นจะออกแนวครีมเบจอะค่ะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก 36 ค่ะ คุณลูกค้าเพนนีอกจริง 33 นะคะ ความยาว 22 นิ้วสะโพก 40 นะคะ งานปักสวยหรูค่ะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ ไม่ระคายผิวนะคะ ผ้าลินินเนื้อนี้ ไม่คันแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า นะคะด้านหลังนะคะ มี2สีนะคะ สีครีมมีไซส์36กับไซส์40นะคะ สีฟ้านะคะ มีไซส์36 38 40 42 และ 44 ค่ะ สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ และขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ